สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการจองโต๊ะนะคะ ซึ่งอยู่ในงานสารภีคืนช่อ จ.ส.คืนถิ่นนะคะ วันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 นี้ค่ะ วิธีการจองโต๊ะนะคะง่ายๆเลยก็คือให้ทุกท่านนะคะเข้าไปในเพจของโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ของเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามีลิงก์นะคะที่สามารถจองโต๊ะได้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ทุกท่านคลิกเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สถานะด้วยกันนะคะ 3 สถานะด้วยกัน ก็จะมีสถานะว่าง จองจ่ายแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นแผนผังในการนั่งนะคะในงานของเรานะคะ จะมีแถว A ถึง R นะคะ แล้วก็ในแต่ละแถวนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอยู่ ก็แปลว่ายังไม่มีการจองโต๊ะใดๆนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจโต๊ะใดนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีระบบการจองโต๊ะนะคะ ก็จะมีเลขโต๊ะนะคะ วันที่จอง ชื่อนามสกุลของผู้จองนะคะ รุ่น เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็หลักฐานการโอนเงินนะคะ ซึ่งการโอนเงินของเรานะคะ ก็จะอยู่ทางด้านล่างแล้วนะคะ ว่าให้โอนที่บัญชีนะคะ บัญชีนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ชื่อนามสกุลนะคะ รุ่นนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลือกไฟล์นะคะในการโอนนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ JPEG นะคะ JPG ของเราก็สามารถเลือกไฟล์ได้เลย แล้วก็กดยืนยันการจองนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นสถานะที่เป็นขึ้นเป็นสีชมพูก็คือการจองแล้วนะคะ ขึ้นเป็นสีชมพูนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ทางฝ่ายโรงเรียนเรานะคะ มีการตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าได้มีการโอนเงินเข้ามาจริงไหม หลังจากนั้นนะคะ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ แปลว่าจ่ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น สำหรับการจองนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ